สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ชินบีต้นสนแล้วก็บรานี่ เป็นการที่พาหมานะคะ ออกมาเดินเล่นครั้งแรกในสนามเลยนะ น้องบาวนี่ชอบมากตื่นเต้นมาก นี่
หรือว่าต้องสนตื่นเต้น
บาวนี่เจอหญ้าเจอหญ้าปุ๊บบาวนี่ก็นอนเลย เพราะว่ามันนุ่มนะคะ มันนุ่มโอ้ยคนก็นอนหมาก็นอนเอานอนลงไป
อุ้ย สนก็ปล่อยให้มันเดินหน่อยจะจับ
ดูคนเหมือนคนจะตื่นเต้นมากกว่าหมานะแม่ตักว่านะคะ โอ
หรือว่าต้นส้นจะตื่นเต้นกับบานี่
ย เฮ้ย เฮ้ยบาวนี่ขี้หรือเปล่า บาวนี่อุ้ยนอนบาวนี่ชอบหญ้ามากเลยค่ะได้นอนสนามหญ้าเอ้า ระวังมีคนเหยียบนะยังตัวเล็กๆอยู่นะคะ บาวนี่หมาของชินบีชอบสนามหญ้ามาก
ชอบสนามเชียร์
เอาวางปุ๊บนอนลงปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าเขาชอบมันนุ่ม พี่สมก็ชอบ อึ๊บอึ๊บเอากัดมันกัดอะไรอะ
กัดได้ไง
กัดเอ้ยกัดอะไรอะบาวนี่ กัดอะไร ทำไมนอนเมบเอเล่แบบนั้นล่ะ โอ้ยมันเพลียแล้วมันเพลียโอ
อย่าพี่อย่ากวน
้ ยเพลียคน
อย่ากวนหนูอย่ากวนหนู
อย่ากวนหนู
หนูจะนอน
อย่า อย่าเขย่าเผาพุงหนู อย่าเขย่าพุงหนูเอ้าดูค่ะทุกคน ดู ดูพี่สนนะคะให้พ่อคานเป็นหมาแล้ว
ขี่
เฮ้ยขี่ม้า
ขี่หลังหมา
ขี่หลังหมาให้พ่อคานเป็นหมาให้แล้วโอ้ยสงสารมาก เป็นทุกอย่างให้สนแล้ว เรามาดูบาวนี่กันต่อดีกว่าโอ้ยบาวนี่ สวัสดีครับบาวนี่ครับสวัสดีครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบาวด้วยนะ
รักบ้าน
ดูกันเยอะๆดูโฆษณาบาวเยอะๆนะคะบาวจะได้มี
รักเบานี่กดติดตามชอบเบานี่กดไลค์ไม่พลาดคลิปดีๆของเบานี่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ